ใช้เราซ้อมมากี่วันสองอาทิตย์กว่าซ้อมอยู่ที่ค่ายอยู่ที่มีใครเป็นกุบอลซ้อมตอนนี้ก็มีพี่ชายซูบีบีในค่ายาเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละอายุยีสูงเท่าไหร่ครับห้าน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้ห้มวยสไตล์อะไรครับวันนี้เนี่ยต้องมาเจอสิวราเคยเต่อยกับเขาไหมยครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยังเขามวยสไตล์อะไร วันนี้มาเจอสิวราชเนาะวางเกี๊ยวมันแผงให้ดิก็ตามสไตล์มีอะไรเด็แก้ไขายอุ้ยกลเดียวล่าสุดไตไหนไว้ล่างสิวันนั้นไต่ใครใต่เป็นยังยกสงเวทเท่าไหร่วันนั่งไตอยู่ก็เวทนี้เนาะวันนี้ร้อยสิบสี่เมื่อเช้ามาแหวนช่างแล้วร้อยอกมาขันนิดนึงสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ร้อสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเมาทชนะกับใครมาเดิมคุ้มมากี่กิโลต่อยมวยแทนมาทั้งหมด คนจังหวัดจังหวัดตากฝากเชิญชิแฟนคลับรุ่นน้องเยฝากชาวเอ็ซีจังหวัดตากเป็นกำลังใจได้ครับวันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีครับโอเค